เมื่อวานผมก็ ค่อยๆเก็บ หุ้น JMT เพราะว่าหุ้น JMT ก็เป็นหุ้น อยู่ในระดับอยู่ในเซ็ตร้อยนะแล้วก็เอ่อถามว่า เอ่อปีนี้รายได้ปลายปีคาดว่าจะเป็นไงก็คิดว่าต่ำกว่าปีที่แล้วครับนะแต่ว่าถามว่าเอ่อ ของของตัวอื่นเป็นไงก็ผมว่าก็ ประมาณประเภทเดียวกันนะฮะเออ บ้างก็ต่ำบ้างก็สูงแต่สูงก็ไม่ได้มากอะไรฮะ year on year นี่ผมว่าทำยากปีนี้ใช่ไหมฮะก็ทำได้ประมาณนี้ก็ดีอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หุ้นมัน เอ่อดิ่งลงมาใช่ไหมครับแต่ว่าโลเดิมเนี่ยก็คืออยู่ที่บริเวณ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดสี่ ตรงนี้นะครับกรอบแล้วก็สูงสุดใน ปีนี้ก็ เอ่อน่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอยู่ที่เดือนเก้าประมาณ เอ่อสิบ สิบสามบาทนะแล้วกันนะประมาณสิบสามบาทห้าสิบ สิบสามบาทสี่สิบเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้น JMT ก็จะเล่นในกรอบนี้และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเผื่อมันดีไม่ดียังไงก็ยังมี เอ่อ dividend yield เนี่ยก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด เนี่ยอยู่ประมาณนี้เออผมรับได้ผมก็เลย ค่อยๆเข้าเก็บอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยตอนนี้เราก็ใช้เทคนิคที่เราเรียนกันมานะฮะ ปุ๊บเนี่ยที่ผมเคยพูดให้ฟังหลายทีผมซูมให้ดูเข้าไปใกล้ๆเนี่ย ก็คือเส้นสีเขียวที่เป็น เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยมันกำลังวิ่งเข้ามา ทับกับ เอส เอ็ม เอ แปด นะฮะเส้นสีดำเนี่ยปุ๊บเนี่ย เอ่อถ้ามันโค้งขึ้นก็ถือว่าเริ่มเป็นเทรนที่ค่อนข้างดีแต่ว่าตอนนี้เซ็ตมันไม่ค่อยดี มันก็อาจจะช้าหน่อยนะฮะปุ๊บเนี่ยแต่ว่าก็ค่อยๆทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะไม่ได้รีบอะไรนะฮะ ลงก็ซื้อมากเอ่อขึ้นก็ซื้อน้อยหน่อยนะประมาณนี้ก็ ช่วงนี้ เอ่อผมว่าจนถึงต้นปีหน้าเนี่ยเอ่อเศรษฐกิจไทยก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวอะไรหรอกนะเอ่อ JMT ก็อาศัยเก็บค่าเช่าไปนะมี รายได้จากตรงนี้ก็ผมว่าตัวอื่นก็คง หุ้นตัวอื่นก็คงเป็นคล้ายๆกันผมดูแล้วนะ แล้วเรามาดูตอนนี้เรามาดูกราฟนี้เรามาดู indicator ตัวนี้ก็ เอ่อถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ก็ดูดีอยู่แล้วนะตอนนี้ก็แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ก็ยังต่ำก็พยายามจะ ผงกหัวขึ้นไปอยู่ในช่วงนี้ เอ่อ oversold มาก่อนใช่ไหม เดี๋ยวอยู่ในช่วงนี้เงยหัวขึ้นก็จะดีขึ้นนะปุ๊บตอนนี้ก็แรงซื้อมันยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ แล้วก็ ตัว ตัวเนี้ยเอ่อยังไม่ stable พอเพราะตอนนี้มันก็ยัง เอ่อ ยัง ไม่หุบลงนะว่าง่ายตัว แรงซื้อก็ยังไม่ลดลงแรง แรงซื้อยังไม่ไม่ได้เพิ่มขึ้นแรงขายก็ยังไม่ลดลงนะปุ๊บเนี่ยแต่รอรอ รอดูกันต่อไปอีกนิดหนึ่งก็ ผมคิดว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ เล่นสบายๆนะแต่ว่าเวลาปริมาณการซื้อขายมันก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรก็ เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สนใจเพราะว่าดูแล้วว่ากราฟมันดูดีขึ้นมานะฮะ โอเค นำมาฝากหนึ่งตัว